สำหรับการล็อกอินเข้า เว็บสรนแปดนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ลิงก์ไปคือ blogger dot com ตัวนี้เป็น แม่เว็บของ blogger แล้วเราใช้อีเมลที่ให้ไปนะครับ คือ insurance เจ็ด รหัสผ่าน A แล้วก็หนึ่งหกตัว แล้วก็ A ลงชื่อเข้าใช้งานครับ เนี่ยครับ เราก็เข้าได้ละ <laughs> ทำไมคุณ เข้าไม่ได้ ตอนนี้เราก็ ลองเข้าไปดูบล็อกกัน โอเคนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปหน้า Control Panel ก็ คลิกที่โพสต์ แล้วก็แผงควบคุม นี่เราอยากจะไปเพิ่มเติมแก้ไขบทความแล้วคลิก ตั้งค่าการออกแบบ เรามาดูการออกแบบ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียก layer เอ้ย เอาเอา อะไร ตรงนี้เป็นหัว หัวตรงนี้เราจะแก้ไขก็ได้ แก้เปลี่ยนเป็นชื่อ หรือไม่ก็จะเปลี่ยนรูปภาพ ก็ต้องลบของเก่าออกก่อน แล้วก็ อัปโหลดรูปภาพเข้ามาใหม่ นี่เราก็ใส่รายละเอียดไปได้ เป็นแบนเนอร์นะครับ ตรงนี้สำหรับ โฆษณา อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งมัน เดี๋ยวผมจัดการเอง แล้วก็ตรงนี้สี่ สี่อันก็คือ จอ จอภาพสี่ภาพตรงนี้นะครับ เราเข้าไป เปลี่ยนแปลงได้ เราไปอัปเดตให้เราไปเปลี่ยนได้ ตัวนี้เรายังไม่เติมเราก็ใส่ได้ แล้วก็แก้ไข แล้วก็ใส่รูปภาพ ใส่หัวข้อ แล้วก็จะให้มันลิงก์ไปตรงไหน แล้วก็ใส่ลิงก์ อย่าง กรณีตรงเนี้ย ใส่อยู่แล้วเนี่ย ของคุณอู๊ดเนี่ย เราจะเปลี่ยน ตัวหนังสือ คำอธิบาย แล้วก็ลิงก์ที่ไปสู่ ที่เราต้องการ ให้ไปหน้าไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้บทความของบล็อก ก็ลองลองเข้าไปคลิกดูทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นการ เป็นเป็นตัวด้านขวา เรียกเป็น widget เราจะใส่อะไรก็ได้ มันก็จะมี widget ให้ใส่ เยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเราจะลบอะไรก็ได้เราก็แก้ออก หรือเราจะเลื่อนให้ตัวไหนมาอยู่ด้าน ด้านบนด้านด้านล่างเราเลื่อนได้ ถ้า จะต้องการเพิ่ม สมมุติเราต้องการจะใส่ ข้อความก็ได้ตรงนี้ มันมันก็จะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะขึ้นทุกหน้า เราก็จะเพิ่ม สมมุติเราจะใส่แต่ตัวหนังสือ ก็ใส่ text ข้อความ หรือจะใส่เป็นแบบ เป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล Java ก็ใส่เข้าไป ก็เลือกตัวนี้ ก็มีให้เลือกหลายตัว ตัวนี้ห้ามเอาออกนะครับ เป็น เป็นเงื่อนไขของทางเจ้าของ template เขาเราเอา template สวยๆเข้ามาใช้ แล้วก็ด้านล่างเป็นเว็บบอร์ด เราจะเอาออกก็ได้ ออกแล้วก็ทำลิงก์ให้วิ่งไปสู่เว็บบอร์ดจากที่นี้ก็ได้ นี่คือโค้ดของเว็บบอร์ด ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติเรา จะเปลี่ยนลิงก์เนี่ย จะเปลี่ยนลิงก์ด้านบนเนี่ย ถ้าคุณมีความรู้เรื่อง การเปลี่ยนโค้ดต้องเข้าไปดูวิธีการเปลี่ยนโค้ดของเจ้าของ template โอเค เดี๋ยวคลิป totor หยุดแค่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อไป เดี๋ยวมันยาวเกินไป โอเคนะครับ